สวัสดีทุกคนนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปก่อนนั้นนะครับ ก็ ซ่อม แอมนะครับ ซ่อมขยายของ เอ็น พี อี นะครับ ซี สองพันสอง อ่า ฟิวส์ระเบิดนะครับ ฟิวส์ระเบิด ทีนี้ตัวเสียก็เป็นตัว ทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวดำนี่เนาะ ทีนี้เวลาเราซ่อมซ่อมเสร็จคือเวลาเปลี่ยน ตัวเสียเสร็จนะครับ อ่า จริงๆผม จะ บอกวิธีการเช็คตัว ภาคภาคไดให้ด้วยนะ แต่ว่าพอดี ตัวมิเตอร์เข็ม อ่า มัน มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ตัวมิเตอร์เข็มมัน มันแตกไปแล้ว นะครับ ก็ข้ามขั้นตอน ตรงการเช็คภาค อ่า ภาคได ไปนะครับ เพราะตัวนี้ใช้ตัวทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่เป็น ภาคไดตัวหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ภาค output เป็นหกตัวนะครับ เป็นเบอร์เดียวกันเนาะ นะครับ ก็หลังจากเปลี่ยนตัวทรานซิสเตอร์ตัวเสียตัวช็อตเข้าไปนะครับ อ่า ทีนี้เวลา เวลาเราจะลองนะครับ ก็ยังยังไม่ต้องเอาเข้าไปใน ไปลองในตัว ตัวเครื่อง ตัวเครื่องโดยตรงนะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเอาเข้าไปลองในตัวเครื่องโดยตรง ว่าตัวหม้อแปลง อ่าของ ตัวเครื่องเลยอะกระแสมันจะ ค่อนข้างสูงนะครับ ถือว่าสูงมากเลยนะครับ กระแสสูงไฟสูง นะครับ เทคนิคการ การลงบอร์ดนะครับ อ่าสำหรับ ของผมเนาะ อ่าสำหรับของผมเนาะ ท่านอื่นผมก็ไม่ ไม่ชัวร์นะครับ ว่าใช้เหมือนกันหรือเปล่า ผมจะใช้ตัวหม้อแปลง ที่มีไฟต่ำกระแสต่ำกว่าตัวเครื่องจริงนะครับ อย่างตัวนี้ผมใช้แค่ยี่สิบ ยี่สิบสี่โวลต์ ใช้ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ก็เป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์เนาะ ตัวนี้ นะครับ บริดไปแล้วก็น่าจะได้สาม สามสิบกว่านะครับ กระแสต่ำนะ ไม่เยอะ แล้วก็ที่สำคัญผมใช้ตัวปลั๊ก อ่า ปลั๊กสำหรับงานซ่อมนะครับ ตัวที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือ อนุกรมหลอดหรือว่า ง่ายๆก็คือ ถอดฟิวส์ออกแล้วก็ใส่หลอดหลอดไฟเข้าไปแทนนะครับ ทั้งนี้นะครับเวลาเวลาลอง ทั้งตัว ตัวถอดออกมาลองข้างนอกกับตัวที่ลองในตัวเครื่องจริง ควรจะใส่ตัวหลอดคร่อมอาหลอดอนุกรมไว้นะครับ ถ้าลองกับตัวหม้อแปลงเล็ก แบบนี้นะครับ วงจรข้างนอกนะครับ ก็ใช้ สี่สิบ หกสิบ วัตต์ หรือว่า หนึ่งร้อย วัตต์ ต่ำกว่า หนึ่งร้อย วัตต์ได้ก็ดีนะครับ หม้อแปลงไม่ใหญ่ แต่ว่าเวลาเราเอาไปลองในตัว ตัวบอร์ดจริง ตัวหม้อแปลงจริง ตัวแท่นของมัน ก็จะใช้เป็น สองร้อย วัตต์ หรือว่าหนึ่ง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย อ่ะนะครับ ตัววัตต์สูงๆหน่อย กัน กันอะไรก็คือกัน กันผิดพลาด กันช็อต กันระเบิดนะครับ เวลาเราลองไปเนี่ย อ่า ขณะที่เรา เราเปิดอะ เปิด เปิดลอง ลองเครื่องอะ คือในเวลาเราลองเบาๆ มันอาจจะยังไม่มีปัญหา อ่ะ เปิดลองเบาๆ ก็ยังไม่มีปัญหา ทีนี้เวลาเราลองจริง ลองไปในตัวเครื่อง มันอาจจะเกิดการมีปัญหาใน ในขณะลองนะครับ อาจจะช็อตในขณะลอง ทีนี้เวลามันช็อตมันอาจจะเกิดการพัง อ่า เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีต่อหลอดคร่อม อ่า ต่อหลอดอนุกรมไว้นะครับ ก็จะทำให้ตัวความเสียหายมันลดลงนะครับ อาจจะเสียหายแต่ว่าลดลง ลดลงแน่นอนนะครับ ไม่ ไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ผมก็ต่อลองตัว output เนี่ย ตัวภาค output ผมใช้ต่อแค่ตัวเดียวนะ อันนี้เป็นภาคไดนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์เดียวกันเลย อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ แต่คนละเบอร์คนละ อ่า เป็นบวกเป็นลบเนาะ อ่า ซ้ายขวานะครับ ก็เป็นไดตัวหนึ่งก็เป็น output ตัวหนึ่งนะครับ ก็ต้องลองอย่างนี้ก่อนเนาะ อ่า ตัวฝั่งนี้เป็นภาคป้องกันลำโพงแล้วก็ภาคไฟ วี ยู นะครับ ผมไม่ได้ต่อนะ ผมมาจ้ำเอาที่ตัว R เลย อ่า R output นะครับ R กระเบื้องเนี่ย จากขา E ข้างหนึ่งมาตรงกลาง E ข้างหนึ่งมาตรงกลางก็จะเป็นขา output หรือว่าขาลำโพงนะครับ อ่า เส้นนี้เนาะ แล้วก็ต่อ เส้นหนึ่งก็ต่อกราวนะครับ ก็จะเป็นไฟลำโพง ตัวนี้ผมยังไม่เปิดไฟนะ นะ การลองต่อลำโพง ตอนนี้ผมวัดไฟแล้วเนาะ ผมก็เลยต่อลำโพงได้ แจ็คอยู่ไหน ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงไหม นี่นะ อ่า ผมต่อใจมาแล้วเนาะ คือแนะนำอย่าเพิ่งต่อลำโพงนะครับ ให้ อ่า ให้เปิดเครื่องปกติเลย แล้วก็วัดไฟก่อน วัดไฟ output นะครับ ไฟ ไฟลำโพงเนี่ย ไฟลำโพงนี่ควรจะเป็นศูนย์นะครับ หรือว่า นิดนึง ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็พอได้เนาะ มันอาจจะมีการทำเนาะ แต่ว่าถ้าชัวร์เลยก็คือศูนย์นะครับ แต่ว่าต้องจำ input ไว้ก่อนนะ อาจจะเกิดการฮัมหรือว่ามีสัญญาณแทรกเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดเครื่องมาวัดโค้ลำโพงนี่มีไฟ ห้าสิบโวลต์ สามสิบโวลต์อะไรเงี้ยนะ เป็นไฟ ดี ซี นะ ต้องมีปัญหาแน่นอนนะครับ อาจจะมีช็อตภาคไดหรือว่าเป็นภาค output พังอีกก็ได้นะครับ ผมจะไม่เจาะละเอียดมากนะ <laughs> นี่นะใช้ได้แล้วนะครับ ดังเงี้ย อันนี้ผมต่อทรานซิสเตอร์แค่คู่เดียวนะครับ ลองเปิดนะ ใช้มือถือเปิดนะครับ เพราะว่าเราเราใช้ไฟต่ำนะ เวลามันมีปัญหามันก็จะไม่เสียหาย ไม่เสียหายเยอะ หรือว่าไม่เสียหายเลยนะครับ เหมือนต่อคล้ายๆประมาณว่าเรา อ่า สลับข้างเบอร์ทรานซิสเตอร์อย่างนี้นะครับ วงจรมันก็จะ protect ตัวหลอดไฟก็จะสว่าง ตัวหม้อแปลงซึ่งไฟมันต่ำ มันก็ไม่สามารถทำให้ตัว ตัวภาค output นี้ช็อตได้นะครับ อ่ะดังนะ วี อาร์ ผมต่อแล้วนะตอนนี้ต่อตรงไม่ผ่านปรีไม่ผ่าน ไม่ผ่านครอสอะไรนะครับ ใช้พาวพุทแค่ตัวเดียว ก็ให้เป็น เป็นคลิปที่ อ่า <laughs> คืออะไร เป็นการ test บอร์ด อ่า เพื่อความปลอดภัยในการ test บอร์ดนะครับ ก็ใช้เป็น แบบนี้นะ ใช้เป็นแบบนี้ได้นะครับ ก็ผมก็จะใช้เป็นลักษณะนี้ อ่ะ โอเคครับ ก็ บางท่านที่ไม่ใช่ช่างโดยตรงนะครับ หรือว่าที่ไม่ได้เรียนอิเล็กทริกมาก็จะ อ่า ไม่เข้าใจนะครับ ก็ สำหรับช่างที่เรียนมาก็น่าจะโอเคนะ โดยประมาณนะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะอธิบายในเชิงเจาะลึกเข้าไปอีกนะครับ เอาไว้คลิปหน้าๆก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่างานตัวนี้จะเยอะ หรือเปล่า โอเคครับ